Tormented by a succubus, call assist, pencil dripping from the way I spit. Fell in love with this, sis got music, now she in my grips. Wanna take a sip of her only signs and sips. No, no.
ATW Abe the Wizard ตอนที่ 27 Wolf Rider ผ่านไปนานกว่า 30 นาทีที่อาเบลและเบคแฮมทั้งสองคนกำลังเดินทางกลับไปที่ปราสาทเฮนรี่ ระหว่างการเดินทางนั้นเองอาเบลและเบคแฮมก็ได้แลกเปลี่ยนความรู้และประสบการณ์ในการตีดาบ แต่สำหรับอาเบลแล้วส่วนใหญ่เขาเป็นผู้รับคำปรึกษาซะมากกว่า แม้ว่าอาเบลจะเรียนรู้ได้อย่างรวดเร็ว และขึ้นเป็นปรมาจารย์ช่างตีเหล็ก แต่ว่าอาเบลเองก็ยังไม่มีประสบการณ์ในเท่ากับอาจารย์ของเขาอย่างเบคแฮม ในขณะที่พวกเขาทั้งสองคนกำลังพูดคุยแลกเปลี่ยนประสบการณ์กัน อาเบลก็ได้รู้สึกว่ารถม้าที่พวกเขาทั้งสองคนนั่งอยู่นั้นหยุดลง อาเบลไม่รอช้าเขารีบเปิดประตูรถม้าก่อนที่จะถามคนขับว่า เกิดอะไรขึ้นกันน่ะ คนขับรถม้าเองก็ได้แต่ตกตะลึงอยู่ ก่อนที่จะพูดออกมาด้วยความรู้สึกประหลาดใจ มีอะไรบางอย่างแปลกๆเกิดขึ้นที่หมู่บ้านด้านหน้าครับ อาเบลหันกลับไปมองที่รถม้าก่อนที่จะพูดกับเบคแฮมในทันที ท่านอาจารย์ครับ อยู่ในรถม้าก่อนนะครับ ผมจะไปดูว่าเกิดอะไรขึ้นกันแน่ อาจารย์เบคแฮมหัวเราะก่อนที่จะพูดออกไปว่า ฉันเองก็เป็นนักต่อสู้ระดับ5เหมือนกันนะ นายไม่ต้องเป็นห่วงฉันหรอกนะอาเบล สำหรับคนที่เป็นนักต่อสู้ระดับ5แบบอาจารย์เบคแฮมแล้ว อาเบลกำลังสงสัยในความสามารถในการต่อสู้ของอาจารย์คนนี้อยู่ แม้แต่อัศวินแห่งมาเชลเองก็ต้องฝึกฝนทุกวันเพื่อที่จะรักษาความสามารถในการต่อสู้ที่มีอยู่เอาไว้ แต่สำหรับอาจารย์เบคแฮมแล้วอาเบลไม่เคยเห็นอาจารย์คนนี้ฝึกฝนทักษะการต่อสู้มาก่อนเลยแม้แต่ครั้งเดียว แต่อาเบลก็ไม่ได้อยู่กับอาจารย์เบคแฮมตลอดเวลา เมื่อทั้งสองคนออกจากรถม้าพร้อมกันอาเบลเองก็ได้เห็นหมู่บ้านด้านหน้าของเขาเต็มไปด้วยควันสีดำอะไรบางอย่างอยู่ ผมจะไปดูเองครับ อาเบลได้หยิบดาบเวทน้ำแข็งที่ตัวเขาเองเป็นคนสร้างขึ้นมาในช่วงประเมินคุณสมบัติช่างตีเหล็กออกมาจากท้ายรถม้า ดาบที่อาเบลเพิ่งจะสร้างนั้นยังไม่ผ่านการตกแต่งอะไรเลย จึงทำให้มันดูน่าเกลียดนั่นเอง แต่แน่นอนว่าการตกแต่งดาบนั้นไม่ส่งผลต่อความสามารถของดาบเวท ระวังตัวด้วยล่ะอาเบล อาจารย์เบคแฮมได้พูดขึ้นในขณะที่อาเบลจะเดินจากไป อาเบลโบกมือของเขาเพื่อส่งสัญญาณให้กับอาจารย์เบคแฮมว่าตัวของอาเบลนั้นได้รับคำเตือนเบคแฮมแล้ว จากนั้นเบคแฮมก็ได้เดินไปที่หมู่บ้านด้านหน้าทันที ยิ่งเข้าไปใกล้หมู่บ้านมากเท่าไหร่ อาเบลก็รู้สึกได้ถึงสิ่งที่ผิดปกติมากขึ้น มันไม่ใช่แค่ควันไฟไหม้เล็กๆในหมู่บ้านเท่านั้น แต่มันกลับเป็นไฟไหม้แทบจะไหม้ทั้งหมู่บ้านไปแล้ว ทั้งที่อาเบลมาถึงหมู่บ้านเขาก็ตกใจกับสิ่งที่ได้พบเห็น ที่ผืนดินของหมู่บ้านเต็มด้วยศพของชาวบ้านผู้บริสุทธิ์ ไม่เพียงแค่นั้น ศพบางส่วนก็ถูกทำลายไปอีกด้วย แต่ดูเหมือนว่าหมู่บ้านนี้จะถูกสัตว์ร้ายบางชนิดเข้าโจมตี สิ่งที่ทำให้อาเบลเคืองมากที่สุดก็คือศพของเด็กน้อยหลายศพที่อยู่บนพื้นของหมู่บ้านนั่นเอง ร่างของผู้ชั่วร้ายคนนี้กระจัดกระจายไป ทุกที่ภายในหมู่บ้าน เห็นได้ชัดว่าการสังหารหมู่ที่เกิดขึ้นนี้จะเป็นการ สังหารโดยไร้ความปราณี มีเพียงกลุ่มคนกลุ่มเดียวเท่านั้นที่สามารถใช้พลังได้อย่างสมบูรณ์แบบในการกวาดล้างหมู่บ้านแบบนี้ได้ ด้วยความรู้สึกของอาเบลที่เกี่ยวกับประวัติศาสตร์ของโลกนั้น การที่ จะได้เห็นการสังหารหมู่เหล่าผู้บริสุทธิ์แบบนี้มันไม่ใช่เรื่องที่เกิดขึ้นได้ง่ายๆเลย มีเพียงเหตุผลเดียวเท่านั้นที่ทำแบบนี้นั่นก็คือการรุกรานของประเทศอื่นนั่นเอง เมื่ออาเบลเดินไปรอบๆหมู่บ้านเขาไม่เจอกับผู้รอดชีวิตเลยแม้แต่คนเดียว ดูเหมือนว่านักฆ่าที่มาสังหารคนในหมู่บ้านคนนี้จะได้รับการฝึกฝนมาอย่างดีเยี่ยมและมีประสบการณ์ที่ไม่ธรรมดาอย่างแน่นอน บางทีนักฆ่าคนนี้อาจจะมีความสามารถพิเศษก็เป็นไปได้ สถานที่ที่ชาวบ้านไปซ่อนตัวอยู่นั้นถูกหาเจอได้ในท้ายที่สุด คนที่ซ่อนอยู่ถูกฆ่าอย่างไร้ความปราณี อาเบลไม่เคยรู้สึกถึงความกังวลแบบนี้มาก่อน ถึงแม้ว่าบริเวณนี้จะไม่ ได้เป็นส่วนหนึ่งของดินแดนของครอบครัวอาเบล แต่ในฐานะมนุษย์เขานั้นไม่สามารถที่จะปล่อยผ่านเรื่องนี้ไปได้เลย อาเบลรู้สึกถึงความโศกเศร้าและความเห็นอกเห็นใจกับ ชาวบ้านผู้บริสุทธิ์ที่ถูกตกเป็นเหยื่อในการสังหารหมู่ครั้งนี้ เมื่ออาเบลมากำเนิดใหม่ที่โลกใบนี้เขาก็เห็นมาโดยตลอดว่าแบบนี้มันสงบโลกใบนี้มันสงบสุขมากแค่ไหน แม้ว่าอาเบลจะเคยถูกคนโจมตีมาบ้างแต่เขาไม่เคยที่จะเห็นอะไรที่โหดร้าย ป่าเถื่อนแบบนี้มาก่อน อย่างไรก็ตามที่อาเบลเห็นวันนี้ก็ทำให้ตัวอาเบลนั้นตกใจแบบที่ไม่เคยเป็นมาก่อน บางทีโลกที่อาเบลเคยคิดว่ามันสงบสุขจะไม่เป็นแบบนั้น ผู้คนในหมู่บ้านแห่งนี้ล้วนถูกสังหารภายในบ้านของตัวเอง จะเกิดอะไรขึ้นถ้าหากครอบครัวผู้โชคร้ายนี้เป็นครอบครัวของอาเบลเอง ถ้าหากเป็นครอบครัวเบนเน็ตอาเบลจะต้องโกรธแค้นเป็นอย่างมาก ตอนนี้อาเบลไม่ได้กลับไปเยี่ยมครอบครัวเบนเน็ตเป็นเวลานานแล้ว ตัวอาเบลเองก็เริ่มที่เป็นห่วงครอบครัว เดิมของเขาแล้ว เบคแฮมเองก็ได้ตามอาเบลเข้าไปในหมู่บ้าน ที่ด้วยความเป็นห่วงเช่นกัน แต่เมื่อเห็นศพของชาวบ้านที่ถูกสังหารหมู่เขาก็ได้ทำเพียงแค่ตกใจเท่านั้น พระเจ้านี่มันเกิดอะไรขึ้นกันเนี่ย เบคแฮมรีบตรงไปที่ร่างของผู้เสียชีวิตและตรวจสอบความ เป็นไปได้อย่างระมัดระวังในทันที ออกอย่างนั้นเหรอ เบคแฮมได้พูดออกมาด้วยความโกรธแค้น มันจะต้องเป็นออกแน่นอน หลังจากที่พูดเสร็จอาจารย์เบคแฮมก็ได้ชี้ไปที่บาดแผลของศพก่อนที่จะพูดต่อไปว่า นี่มันเป็นรอยกัดของพวกหมาป่า ไม่น่าแปลกใจเท่าไหร่ แต่ดูเหมือนว่าเมื่อเร็วๆนี้จะมีการรายงานการพบเห็นเกี่ยวกับพวกวูฟไรเดอร์อยู่แถวนี้ วูฟไรเดอร์เป็นหน่วยทหารของอาณาจักรออคที่มีชื่อเสียง โดยส่วนมากแล้วทหารของอาณาจักรออคจะถูกฝึกฝนโดย แวร์วูฟและ โวเกน ทหารหน่วย วูฟไรเดอร์นั้นแข็งแกร่งมาก ทหารหน่วยนี้เองก็ยังมีความเร็วความคล่องแคล่วความยืดหยุ่นและท่วงท่าที่ซับซ้อนอีกด้วย ด้วยความสามารถที่โดดเด่นทั้งหมดนี้เองทำให้ทหารเหล่านี้จึงเป็นทหารที่แข็งแกร่ง และยิ่งใหญ่ที่สุดในแดนแห่งนี้ ไม่ เพียงแค่แต่แข็งแกร่งเท่านั้น แต่ความอดทนและการปรับตัวของหน่วยทหารวูฟไรเดอร์ ยังสามารถปรับตัวเข้ากับสภาพแวดล้อมที่โหดร้ายที่สุดได้อีกด้วย ถ้าหากเกิดสงครามการต่อสู้อย่างยาวนานขึ้นแน่นอนว่าหน่วยวูฟไรเดอร์จะสามารถกินอาหารที่ เป็นซากศพของศัตรูของพวกเขานั่นเอง หมายเหตุ แวร์วูฟและโวเกนเป็นมนุษย์หมาป่านะครับ เราควรกลับกันก่อนตอนนี้จะดีกว่า อัศวินมาเชลต้องรู้เรื่องนี้แน่นอน ทันใดนั้นเองก็มีบางอย่างเกิดขึ้นกับอาจารย์เบคแฮม ตอนนี้เองเบคแฮมได้สัมผัสได้ว่ากำลังมีแวร์วูฟเข้ามาใกล้ๆ ถ้าดูจากความเร็วของพวกมันแล้วมันต้องเป็นแวร์วูฟอย่างแน่นอน หมู่บ้านและปราสาทที่อยู่ภายบริเวณนี้จะต้องตกอยู่ ใน ที่ที่อันตรายแล้ว อาเบลและอาจารย์เบคแฮมได้รีบกลับไปขึ้นรถม้าพวกเขาอย่างรวดเร็วก่อนที่ จะเดินทางไปที่ปราสาทเฮนรี่โดยทันที คนขับรถม้าเองก็ได้เร่งความเร็วให้มากที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ ไซมอนเป็นมนุษย์หมาป่าเผ่าโวเกน เขาเป็นทหารที่อยู่ในกลุ่มแวร์วูฟไรเดอร์นั่นเอง ภรรยาของเขาเป็นหมาป่าตัวเมียที่ชื่อลมทมิน บ้านของไซมอนนั้นอยู่ที่ราบแห้งซึ่ง ประสบกับความยากจน ข้นแค้นเป็นอย่างมาก ไซมอนมีที่ดินกว้างกว่า 200 เอเคอร์ เขามีพี่ชายและน้องสาวอยู่รวมกัน 9 คน ไซมอนเป็นลูกคนที่สองของครอบครัว แต่ถึงแม้ว่าครอบครัวของไซมอนจะมีดินแดนกว้างกว่า 200 เอเคอร์ แต่ครอบครัวของไซมอนเองก็ไม่ได้มีอาหารกินที่เพียงพอ เลย ดังนั้นพ่อแม่ของไซมอนจึงตัดสินใจที่จะใช้ทรัพยากรส่วนใหญ่ เพื่อ ที่จะนำไปพัฒนาพี่ชายของไซมอน เพื่อที่จะให้พี่ชายของไซมอนขึ้นปกครอง และใช้อีกส่วนน้อยเพื่อส่งไซมอน ให้เป็นสมาชิกหน่วยของทหารวูฟไรเดอร์นั่นเอง แต่การทำแบบนั้นหมายความว่าเหล่าพี่น้องของไซมอนนั่นเองจะต้องอดตายไป เพื่อที่จะได้ดินแดนมากขึ้นไซมอนจึงตัดสินใจที่จะเข้าร่วมบททดสอบแห่งความเป็นตายนั่นเอง ในอดีตมีผู้ที่เข้ามาร่วมผู้ทดสอบความเป็นตายที่รอดชีวิตออกมาได้จะได้รับ รางวัลที่เป็นที่ดินนั่นเอง นอกจากพวกนั้นจะที่รอดส่วนใหญ่แล้วจะถูกมอบเงินทองและอัญมณีมากมายให้ ซึ่งรางวัลทั้งหมดนี้มากพอที่จะซื้อที่ดินจำนวนมากได้เลยทีเดียว ไซมอนพยายามอย่างเต็มที่ที่จะไม่คิดถึงผลลัพธ์ก่อนที่จะ เข้าร่วมบท ทดสอบความเป็นตาย ความพยายามของไซมอนนั้นมีมากขึ้นเรื่อยๆ และเขาเองก็ได้ คำนึงถึงว่ามีผู้คนตายไปมากแค่ไหนในการทดสอบความเป็นตายนี้ ไซมอนต้องการเพียงที่จะเป็นเพียงผู้รอดชีวิตเพียงคนเดียวในการ ทดสอบ บททดสอบแห่งความเป็นตายให้ได้ ไซมอนรู้สึกว่าตัวเองนั้นโชคไม่ดีใน วันคืนที่ผ่านมาบนภูเขา บูดาเปสต์ เขาได้พาภรรยาของเขาลมพามีไปซ่อนตัวที่โรงเก็บของบนภูเขาที่มีหมาป่าตัวผู้อีกหลายตัวอยู่ในโรงเก็บของเดียวกันกับภรรยาของ ไซมอน หนึ่งในหมาป่าเพศผู้ตัวนั้นได้มีอะไร กับภรรยาของไซมอน หลังจากที่ขี่สัตว์บินขึ้นไปบนภูเขาบูดาเปสต์ กลุ่มออร์คเองก็ได้ถูกแบ่งออกเป็นกลุ่มทหาร กลุ่มเล็กๆที่มีสมาชิกหน่วยเพียง10คนเท่านั้น หลังจากกลุ่มทหารนี้เองได้เดินทาง ด้วย ความยากลำบากแล้วทุกอย่างเป็นไปด้วยความราบรื่นเมื่อเขาเริ่มออกเดินทาง ดูเหมือนว่าทางเพจนี่เขาจะแปลผิดนะครับผม มันเป็นทุกอย่างเป็นไปด้วยความเมื่อพวกเขาเริ่มออกเดินทาง พวกหน่วยทหารทั้งหลายได้ หลีกเลี่ยง การเข้าไปโจมตีเมืองแต่พวกเขาเลือกที่จะโจมตีหมู่บ้านเล็กๆแทน การโจมตีหมู่บ้านเล็กๆทำให้พวกเขาเองก็ได้รับรางวัลและทรัพยากรที่มากขึ้น การบุกโจมตีหมู่บ้านเล็กๆสำเร็จทำให้ไซมอนเองได้รับความมั่นใจ เพิ่มมากขึ้นตลอดระยะเวลาที่เดินทางมา แต่แล้ววันหนึ่งไซมอนเองก็ได้พบว่าภรรยาของเขากำลังตั้งท้อง หมาป่าเป็นสัตว์ที่ซื่อสัตย์อย่างยิ่ง ความซื่อสัตย์และความจงรักภักดีต่อเจ้านายของพวกมันไม่เคยถูกพบมาก่อนในสัตว์ชนิดไหน เมื่อหมาป่า มีทารกเกิดมาสิ่งมีชีวิตแรกที่เห็นจะกลายเป็นเจ้านายของมันไปโดยอัตโนมัติ โดยปกติแล้วถ้าหากภรรยาที่เป็นหมาป่าตั้งท้อง จะเป็นเหตุการณ์ที่ทำให้ไซมอนนั้นมีความสุขอย่างมาก ถ้าหากการตั้งท้องที่ปกติแล้วไซมอนคงจะให้สิทธิ์ ในการเป็นเจ้านายแก่พี่น้องของเขา เรื่องทั้งหมดนี้เป็นเพียงส่วนหนึ่งของวัฒนธรรมหมาป่านั่นเอง แต่เนื่องจากที่นี่เป็นโลกมนุษย์ อาศัยอยู่ ไซมอนจึงต้องต่อสู้และพร้อม รับมือกับสถานการณ์ที่ยากลำบาก ทุกเวลาหมาป่าตั้งท้องนั่นหมายความว่าหมาป่าตัวนั้นไม่มี ความพร้อมที่จะต่อสู้ไปได้นั่นเอง ถึงแม้ว่าจะเป็นหมาป่าแต่การตั้งท้องนั้นความสามารถหลายๆอย่าง ในการต่อสู้นั้นก็จะลดลงนั่นเอง นอกจากนั้นหากหมาป่าที่ตั้งท้องตัวนั้นได้รับความเสียหายมันจะส่งผลไปต่อลูกของมันด้วย เท่ากับตอนนี้ หมาป่าเพศเมียที่เป็นภรรยาของไซมอนนั้น ไม่สามารถที่จะติดตามหน่วยจู่โจม วูฟไรเดอร์นี้ต่อไปได้ สมาชิกหน่วยคนอื่นๆเองก็ไม่เต็มใจที่จะ เสี่ยงกับปัญหาของไซมอนเช่นเดียวกัน เหตุผลเดียวที่ หมาป่าสามารถโจมตีหมู่บ้านต่างๆได้อย่างต่อเนื่องนั่นเพราะว่าความเร็วของพวกมันนั่นเอง ความเร็วของพวกหมาป่าในหน่วยโจมตีนั้นกำหนดชะตากรรมของพวกมันนั่นเองในระหว่างบททดสอบแห่งความเป็นตายนี้ได้ ไซมอนเป็นเพียงคนเดียวที่อยู่ในขณะที่คนอื่นนั้นได้ออกไปแล้ว ไซมอนไม่กล้าที่จะเปิดประตูให้ใครเข้ามาในระหว่างที่เขาอยู่กับภรรยา ตอนนี้ภรรยาของเขากำลังให้กำเนิดลูกนั่นเอง ทุกๆครั้งที่ไซมอนออกไปล่าอาหารในป่าเขาจะได้อาหารเพียงสำหรับกิน อยู่ของตัวเองและคู่หูเสมอ ไซมอนมักจะคิดอยู่คนเดียวเสมอว่าถ้าหากเขาได้เป็นเจ้าของที่ดิน ถ้าหากเป็นเจ้าของที่ดิน ได้การหาอาหารแบบนี้คงจะไม่ใช่เรื่องที่ทำได้ยากอีกต่อไป ความมั่นคงของพวกมนุษย์โลกนี้เองก็ดึงดูดพวกออร์คนั้นไม่ถ้วนรวมไปถึงไซมอนด้วย เป้าหมายของพวกออร์คนั้นมีเพียงอย่างเดียว เป้าหมายนั้นคือการ ไขว่คว้าทรัพยากรที่มีมากที่สุดมาให้กับครอบครัวนั่นเอง ทุกๆวันไซมอนได้สลัก เวลาไว้ที่ต้นไม้ต้นหนึ่ง สิ่งที่ไซมอนต้องทำเป็นเพียงการใช้เวลาที่เหลืออยู่2 เดือนในการเอาตัวรอดภายในป่าแห่งนี้ หลังจากนั้นไซมอนก็กลับไปพบกับพวกพ้องในอาณาจักรออกได้ ก็จบไปแล้วครับกับเรื่อง ATW หรือ Abe the Wizard ในตอนที่27 Wolf Rider นะครับ ก็ ขอโทษนะครับที่ห่างหายไปนาน คือผมเริ่มหมดไฟครับ ไม่ค่อยมีคนดู ไม่ค่อยมีคนกดไลค์ กดติดตามเพิ่ม ก็ นะ โอเคก็ ขอบคุณท่านผู้ชมนะครับที่ติดตามและยังคงรับฟังมาอยู่นะครับ ก็ ขอบคุณครับ